ดีค่ะ วันนี้เจ๊มาขุดเผือกที่หนองปรือนะคะ แปลงตรงนี้ ยี่สิบ ไร่นะคะ อยู่ติดกับ สามสิบ ไร่ของเจ๊เอ๋ค่ะ
ฝั่งนู้นของเจ๊เอ๋ขุดไปแล้ว เจ๊จะโชว์ต้นนะคะ
นี่ค่ะ หัวใหญ่ๆนะคะ ต้นสวยด้วยนะคะ
ไหนถือใหม่สิคะ เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย
ถือไม้ใช่ไหม
อุ้ยต้น
นี่ค่ะ
โอเคค่ะ
ต้นสวยๆนะคะ เมื่อวานไปเที่ยวชะอำมานะคะ วันนี้ก็เลยนะวันนี้มาครบนะคะ นึกว่าจะมีคนขาด
เก่งมากค่ะ
เก่งมาก พนักงานขุดเผือกเก่งมากนะคะ วันนี้มาครบเลยค่ะ
เขาจะไปหามือโปร ไม่ใช่
วันนี้เราจะมาคุยกับดาราหน้ากล้องหน่อยนะคะ
ระยะหัวเราะ
นี่ค่ะ ดีใจ สมเด็จมาวันแรกนะคะ
ดีใจ
สมเด็จทักทายหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตัดอ้อยเสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
สมเด็จมาวันแรกค่ะ
เอาแรกเจอหัวใหญ่เลย
เอฟ ซี ถามหาสมเด็จทุกคนเลยนะ
ขอบคุณครับ
ตั้งแต่ไปลพบุรีนะ มีทุกคนถามหาสมเด็จถามตาโอง
เอา
จริงๆ
เขาดู ยูทูบ เขาหาหา
เนาะ
เอาองค์กับพระเดช
อืม
เพราะเขาคิดถึงด้วยนะ
ใช่ ก็คิดถึงเขาบอก นี่ดูสิ เผือกหัวใหญ่นะ
ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ครับ
สมเด็จตรงเนี้ยของเราเนี่ยสี่ไร่เราก็ใหญ่นะ
แกได้ทุนขึ้นยังนี่
ได้ทุนคืนเรือแล้ว
โอ้ที่เหลือในกำไรที่น่ะ
ใช่ ก็บอกว่าถึงพาไปชะอำไงสมเด็จเมื่อวานน่าจะไปด้วย
โอ้ อ๋อยังมาแกอีกเกี่ยวนึงครับยังว่าเสีย
ถึงไปชะอำไง
พระเดชไม่ปลูกอ้อยเหรอ
ไม่ได้ปลูกครับ
เขาปลูกกันยัง
ปลูกแล้วเกือบเสร็จแล้ว
จริงเหรอ เร็วจัง
ปลูกกันเสร็จแล้วเหรอ
ครับ
ทำไมเร็วจัง
ปีนี้ก็กลับบ้านเร็วอะสิ
เขาเริ่มปลูกกลับเร็วครับ
พระเดชทำไมปีนี้โรงงานเปิดช้าแล้วก็ปิดเร็วเนาะ
อ้อยหมดครับอ้อยหมด
อ้อยหมดเหรอ
ฝนไม่ตกมันก็เลยไม่ชะงักมันก็เลยอ้อยมันก็เลยคล่อง
อ๋อว่าอ้อยหมด
อาเจ๊ถ่ายต่อ
อันนี้บ่ค่อยง่ายครับนู้นทางแถวถนนเห็นบ่ต้นแล้วก็ต้นกล้วยนะ
ใช่ข้างในใหญ่
นี่ลูกติดนี่นะ
แปลงนี้คันเดียวเขาก็ได้ทุนคืนเหมือนกันละ
ครับ ได้หกสิบยังก่อน เขาหกสิบมาได้อยู่
อืม ของเท่าแก่นะ ที่เหลือก็คือกำไรอะสมเด็จ
โอ้ทำได้เป็นล้านเลยนะ
ใช่
เป็นล้านนั่นน่ะ
ก็ก็นู่นน่ะมันได้ทุนคืนแล้วเหลือเราด้วย
โอ้
เหลือเราด้วย แล้วดูสิยังอยู่ตรงเยอะนะ
โอ้โหเยอะแยะเลย
เออ
เดี๋ยวน้ำครับเดี๋ยวน้ำ
เนี่ยข้างหน้านะก็คือของแปลงเจ๊เอนะคะ
เดี๋ยวแกงแกงมือไหม
ที่ขุดไปแล้ว เนี่ยขุดไปแล้ว ขุดไปสี่ไร่ และที่เหลือตรงนู้นไกลๆยังไม่ได้ขุดเลยค่ะ น่ะ ไกลๆนั้นยังไม่ได้ขุดเลย
พูดเสร็จก็ไปเที่ยวอีกรอบนึงจ้ะ
ขุดแค่สี่ไร่ เที่ยวบ่อยๆไม่ได้ ต้องเก็บทุนเอาไว้ เดี๋ยวทุนหมด
พี่นาพี่นา
เที่ยวบ่อยๆเดี๋ยวคนขุดเผือกเหลิง
มันเป็นเรื่องถึงอะไร
<laughs> ติดใจอยากจะเที่ยวอีก หัวดีนะเนี่ย
สวัสดีครับมาใช้ได้
เนี่ยหัวดีเนี่ย แปลงนี้เขาจะปลูกใหม่อีกเนี่ย เอ๊ะแต่ยาจะปลูกใหม่กี่ไร่นะ หกไร่ใช่ไหม ทำดีอย่างเงี้ยปลูกไปเถอะ ทำดีเงี้ยปลูกไปเลย เดี๋ยวเราก็ปลูกเหมือนกันสมเด็จในแคมป์อ่ะ
อะไร
สองสอง คนละคู่
ให้คนละสองแถว
สองแถวเลย
ทำไมขุดของในของ
คู่คุณท็อป
ขุดของท็อปเหรอขุดไปกี่แถว
เมื่อจะแถว
คนละสองคนละคู่นึงอ่ะ
เพื่อเราสองแถวสิแม่ ของคนนี้มันเป็นมันเป็นสองเดียวแล้วงั้น เกิดมาลองเรียนกันซื้อ ไม่ได้เบอร์ยังมี เบอร์สามผมเบอร์สอง แล้วได้ไปแจ็คร่องระบัน สี่ร่อง ก็สองคู่ไง โอ้ยสองร่องนี่กี่แหม อันนั้นเขาเอิญ เขาไม่เลยจ้ะ เอาไปเลยไปเลยไปเลย
มันจะขุดไม่ทันจบหน้าจะได้สี่ตันไง เพราะว่าร่องยาวอยู่ หรือว่าให้ท็อปมานี่ละไอ้ท็อปขุดใช้ไอ้มี่ไป
เรียกมาสิ
ท็อปท็อปมาเอานี่ละเดี๋ยว ฮะ ตรงไหนน้อยเดียว มันเป็นร่องเสี้ยวเหรอ
ลองเต็ม
อ้าวก็ยาวไปนู่นไง
ซ้อมไปงานนู่นแล้ว
ตามมาตามใจตามใจ ต้นสวยๆอย่างนั้น ทำเผือกดีเนาะ ทำเผือกดีอ่ะ เนี่ยดูสิ เดี๋ยวขุดเผือกเสร็จแล้วช่วยใส่ปุ๋ยหน่อยนะ หลายๆคนนะชั่วโมงเดียวล่ะ เดี๋ยวเท่าแก่จะไปซื้อปุ๋ย น่าจะประมาณ ยี่สิบห้าไร่อ่ะ นะเดี๋ยวเท่าแก่ไปซื้อปุ๋ยช่วยใส่หน่อยนะ ประมาณหลายคนนี่ชั่วโมงเดียวล่ะ เผือกน้ำหนักดีไหม วันนี้นึกว่าคนจะขาด เออไม่ขาดเก่งมากเลย โหเรียงต้นสวยเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มาแปลงนี้นะ
เป็นไปไหน
ไปท่าม่วงข้างวัดห้วยนาคราช เขาโทรมาจะขุด เดี๋ยววันจันทร์ค่อยมาต่อใหม่ พรุ่งนี้ขึ้นรถตีห้าได้อยู่
เอากระเทียมไม้ไปที่นึงเลย
ต้นสวย
เต็มไม่เท่า
ต้นสวยเลยเนาะ
น้ำสวยกินไม่ได้เอาต้นนะครับ
ไม่ไม่ได้เอา
ของพี่โดต่อไปคุณเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่เอื้อนนะครับ
บ่ แป้งนั่นน่ะ
ครับ ปลูกพร้อมกันนะครับ อ่า
ของโอมีเนื้อเยอะแล้วเหรอ
ก็ประมาณนี้อะครับพี่
ประมาณนี้เหรอ
ครับ
เขาบอกเขาขุดพรุ่งนี้อ่ะ
ทำไม ทำไมริมถนนมองดูเหมือนหัวอย่างเล็กเลย
เป็นเป็นเผือกซ่อมนะเจ๊
เออ
เผือกซ่อมทาง
มันปลูกพร้อมแปลงนี้ไหม
อยู่พร้อมกันนี้อะ
นะ
ครับ พร้อมกันห่างกันประมาณห้าวันครับ
เดี๋ยวเจ๊จะไปซื้อปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกสิบมาใส่
ก็ดีเหมือนกันครับ วันไหนครับวันนี้นะ
อืม
ครับได้
เดี๋ยวขุดเผือกเสร็จเนี่ยให้ใส่ให้ช่วยใส่ปุ๋ยหน่อย
ใช่ใช่
เที่ยวกี่เที่ยววันนี้
หลายๆคนเที่ยวเดียว
เที่ยวเดียวนะ
หลายๆคนเนี่ย ชั่วโมงเดียวก็เสร็จดี
ใช่ใช่
ใส่ช่วงที่ว่าไอ้ฝุ่นมันยังคัดไม่เสร็จน่ะ ให้มันคัดไปเรื่อยๆ
อืม เกียรได้ตันแล้วเนี่ย
เพราะว่าเรามีเวลาอยู่แค่ครึ่งเดือน
น่าจะไม่ได้
ได้นะ
บ่ได้ดอกคนเอาซี่ตันพี่เนาะ
เอาที่ตันมาแล้วสองเที่ยวเนาะ
ฮะ
คนสิบคนน่ะ
คนสิบคน
เอาคนสิบคน
อ๋อแต่เก็เบอร์สิบเอ็ดนะ
สิบกว่าด้วย
อ่า
แต่ไอ้นั้นเบอร์สองอย่างห้าสองสิบสี่คน
เออคนละสี่ห้าร้อยได้อยู่
สิบสี่คน
แต่ร่องมันยาวนะ
เรามันยาว
ร่องยาวเพอเพอเพอเนี่ยจบคนละหน้าได้แล้ว
เป็นลุ่มๆนั้นมันก็เป็นทุกไซส์อะครับ
อย่าตัดคอยาวเกินเนอะ
พรุ่งนี้น่าจะเอาผลมาปลูกอีกเที่ยวหนึ่งอะพี่